พอใจในสิ่งที่ได้มาเหมือนหน้าเป๊ะขึ้น คือจากเราเป็นคนที่คางสั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยฉีดไปอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบทำให้เรามีคางขึ้นมาหน้าดูหวานขึ้นอะไรเงี้ย
สำหรับเคสนี้นะคะก็เป็นเคสของว่าที่เจ้าสาวที่มาทำสวย ตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยคนไข้มาเติมเต็มบริเวณใต้ตานะ วันนี้เนี่ยก็จะมาปรับรูปหน้าให้รูปหน้าเรียว ให้คางได้รูปเวลาที่เป็นเจ้าสาวถ่ายรูปออกมาเนี่ยจะได้สวยแล้วก็หน้าหวาน เดี๋ยวเราไปดูเคสกันค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าหมอโบเนี่ยทำเฉพาะใต้ตาหรือเปล่าฉีดแต่ฟิลเลอร์ใต้ตาอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่เลย จริงๆแล้วเนี่ยเราปรับรูปหน้าองค์รวมให้พร้อมสวยนะคะ ตั้งแต่ขมับใต้ตาร่องแก้มแก้มตอบหรือแม้กระทั่งคางสำหรับเคสนี้นะคะของน้องแก้วเนี่ยปกติเนี่ยใบหน้าของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะตั้งแต่ไรผมจนถึงหางคิ้ว ส่วนหางคิ้วถึงปลายจมูก แล้วก็ปลายจมูกถึงปลายคางเนี่ยควรจะมีสัดส่วนที่เท่ากัน แต่สำหรับของน้องแก้วเนี่ยคางค่อนข้างตัดแล้วก็หุบเข้าไปข้างใน วันนี้เราจะปรับรูปคางให้ชมกัน ก็สำหรับการฉีดปรับรูปคางเนี่ยหมอจะใช้เป็นฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่นะคะ เป็นตัวนี้ซึ่งจะเป็นฟิลเลอร์ที่ขึ้นรูปทรงได้ดีนะคะ แล้วก็ฉีดออกมาแล้วดูเป็นธรรมชาติ ก็เหมือนกับทุกๆ ครั้งนะคะ ที่เราจะเปิดกล่องให้คนไข้ดูของแท้ต้องโชว์ได้นะคะ ก็คือฟิลเลอร์เนี่ยจะอยู่ในซีลที่แน่นแล้วก็ sterile ตอนนี้นะคะเราก็ทำการปรับรูปคางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลายคางดูมนขึ้น รูปหน้าของคนไข้ก็ดูเรียวขึ้นแล้วก็หวานขึ้นด้วย
ชอบค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
ใครนะคะที่มีปัญหาบนใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขมับตอบ แก้มตอบ ร่องใต้ตาลึก ร่องแก้มลึก ริมฝีปากบาง หรือคางสั้นนะคะ สามารถส่งรูปเข้ามาปรึกษาหมอได้เลยค่ะ หมอโบไม่ได้ทำแต่ใต้ตานะคะ add ไลน์เลยค่ะ @DeBeauClinic ค่ะ
ก็รู้สึกโอเคนะคะ ก็คือพอใจในที่สิ่งที่ได้มาเหมือนหน้าแบบเป๊ะขึ้น คือจากเราเป็นคนที่คางสั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยฉีดไปอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบทำให้เรามีคางขึ้นมาหน้าดูหวานขึ้นอะไรเงี้ย